ซากดึกดำบรรพ์ท้องถิ่นอย่างดรแจ็คฮอร์เนอร์
โอเคนะผมสวัสดีด้วยนะผมผมลักกี้เกมซัช channel นะผม
สงสัยว่าพวกเขาเจอกับบางอย่างไม่ธรรมดา
วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมาส์นะผม
ที่ดูเหมือนเป็นของนก แต่หลังจากนั้นก็รู้ทันทีว่ามันเป็นโครงกระดูกที่เหลืออยู่ของไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่
จะมา นี่เมาส์นี้เมาส์นี้ เมาส์นี้นะ เมาส์นี้นะผม
พวกเขาได้ค้นพบซากไข่และดาวหางซาก
แต่ว่าทำไมมารีวิวมันมืดมันเหมาะมันเหมาะกับเมาส์นี้
ของ ไดโนเสาร์เต็มวัยด้วย
มันเหมาะกับเมาส์นี้โคตรๆนะผมแต่ดูเมาส์ธรรมดาของผมที่ผมใช้มานานแล้ว
การค้นพบครั้งนี้ การค้นพบความจริงที่ว่า
นี่
หลังจากที่น่ากลัวมา
มีแสงแค่ที่เดียว
นี้ดูแลลูกของมัน
จะไปเปรียบเทียบกับเกม
เขาตั้งชื่อไดโนเสาร์
Point Blank นะผม
ไมออซอรัสบาเกต
สเต็ปการเล่นผมก็คงไม่ดี
ของ
นักหรอกนะ นะครับผม
เขา ให้ชื่อของทีมว่าภูเขาไข่
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
และดรฮอร์เนอร์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสตีเวนสปีลเบิร์กผู้กำกับภาพยนตร์จูราสสิคพาร์คปัจจุบัน
นะผม นะผมเมาส์นี้นะ
กระดูกไดโนเสาร์
เห็นกันไหมเอ่ย
ไมออซอรัสและซากไดโนเสาร์จากทั่วมอนทานา
ดูกันดูกัน
กำลังมีชีวิตใหม่ที่พิพิธภัณฑ์ร็อกกี้ในเมืองโบสแมน
เห็นไหมว่า น่าจะเห็นแล้วมั้ง กดเริ่มไปนะผม
ที่นี่
นี่มองนี้มันก็เออถนัด
โครงกระดูกส่วนหัวของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์
ผมก็ถนัดอันนี้นะผม
ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบมา
ถนัดก็เออ
และมีกระดูกทีเร็กซ์มากกว่าในพิพิธภัณฑ์อื่นๆ
นะ ถนัดแบบนี้ แต่ก่อนก็ใช้เมาส์นี้จนชินนะผม
นี้ ในมหาวิทยาลัยรัฐมอนทานา
เมาส์ธรรมดาเมาส์เก่านี้ผม
มหาวิทยาลัยเริ่มกับการศึกษาด้านการเกษตร
นะครับผม
แต่หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์
นี่ปืนผมก็ไม่มีเยอะหรอก
วิศวกรรม และโดยเฉพาะ
เอานี่
เรื่องประวัติศาสตร์ธรรมชาติ
แป๊บนะผม
เมืองมอนทานาบ็อบแคท
นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กระโจนเข้าสู่การแข่งขันในสนามกีฬาบ็อบแคท
ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง ผมดู
ทุกปี
ดูเมาส์นี้ผม
แข่งขัน Brawl of the Wild
อ้าวสัตว์บอด ช่างแม่งนะผม
ซึ่ง
ไม่ต้องสนใจนะผม
เผชิญหน้ากับคู่แข่งในปีศาจของพวกเขา
ไม่ได้กลัวใครไม่ได้กลัวคนนะผม แต่เสือกกลัวบอทนะผม
ที่ของมหาวิทยาลัยมอนทานา
นะผม เต็บการเล่น
การนี้เริ่มขึ้นในปี
ผมก็ไม่นี้มากครับผม
ทำให้เป็นการแข่งขันฟุตบอลมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่
นี่ก็อ้าวสัตว์อันนี้เมาส์ธรรมดาผมนะผม
ของแม่น้ำ
อ้าวมาดิ
และจึงจัดในชื่อว่า
มาดิ มึงมาเรียงตัวกันเลยสัตว์
เกมบ็อบแคท
ครับผม
กับหมีกริซลี่
เดี๋ยว reload กัน
หรือเกมหมีกริซลี่กับบ๊อบแคท
อ่า
ขึ้นอยู่กับโรงเรียนใดกำลังอยู่
reload เนี่ยผม
หลังจบเกมบรรดาแฟนได้กรูเข้า
ปืนมันจะค่อนข้างดีดนิดนึง
เบียร์ในเมืองโบสแมน
อันนี้เมาส์ผมนะผม เมาส์โอ้ยเชี่ยอ้าวบอท
หรือแม้แต่เยลโลสโตนที่อยู่ใกล้ๆจึงกลายเป็นเมืองที่มี
ไอสัตว์ร้อยหลังกุย ชิบหายเดี๋ยวมึงเจอแน่สัตว์
สำหรับคนที่ชอบเล่นสกีว่ายน้ำ
นี่คือเมาส์ธรรมดาของผมนะผม
หรือแม้แต่เดินเล่น
แก้แค้นก่อน
กีฬาที่เงียบสงบ
ใครทำกู
แม้แต่ความสวยงามใหญ่กว่าดาวฮอลลีวูดอย่างแจ็ค
บึ้มไอสัตว์ไปซะ
ทำให้แม่น้ำในมอนทานา
เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วน
ลุ่มแม่น้ำ
เมาส์อีกเมาส์หนึ่งครับผม
เลี้ยวไหลผ่านมอนทานา มันได้สร้างถนนและทางหลวง
อีกเมาส์หนึ่งดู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 
ทั้งสองนั้นเป็นอิสระจากกัน
อีกเมาส์หนึ่งแป๊บนึง
หลายปีแล้ว ที่ทางหลวงในมอนทานาไม่มีการจำกัดความเร็ว
ว่าทำไมผม
รู้จักกันในชื่อว่ามอนทานาบาน
ถึงปิดไฟนะผม เดี๋ยวดูเลยนะผม
หลายคันจับความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่ แต่การขับขี่อย่างเก้อเกินต้องเบรกลงเมื่อเจ้าของฟาร์ม
นี่เป็นเมาส์ที่เพื่อนผมให้นะผมเพื่อนผม
แรนโด
มันซื้อเมาส์ใหม่
คาเมโรของเขาถูกตำรวจเรียก
นี่ทำไมผมถึงปิด รู้ไหมครับเมื่อกี้เพื่อน
ประมาณร้อยละหกสิบหกของพื้นที่ในมอนทานาทั้งหมด
ผมโทรมานะผม ก็เนี่ยครับผม
ให้กับการเพาะ
ถ้าผมปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยสายสีเขียว โหดปะล่าโหดปะล่าสวยสวยเลย
ที่อาศัยในฟาร์ม
ซื้อก่อนเก่าเยอะนะผม
มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ
ก็เรามาลอง
ที่มากมายที่ไร่
ดูว่าผมเมื่อกี้เพื่อนผมก็โทรมา
มีถึง เก้าสิบสี่ เอเคอร์ต่อคนหากพวกเขา
เห็นบอเห็นบอน่าจะเห็นเนาะ เห็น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 เออ
ส่วนใหญ่ในรัฐมอนทานา
เห็นเห็นมั้งเห็น
กระจุกตัวอยู่บริเวณทรัพยากร
เห็นน่าจะเห็นน่าจะเห็นแหละน่าจะเห็น
เฮเลนาเริ่มด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนริมแม่น้ำ
เดี๋ยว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  โอ้ถึงละ
น้ำตกเกรทฟอล
ไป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 
ศักยภาพของสถานที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ
ไอ้สัส
ของเฮเลนาและโบสแมน ต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ความรุนแรงนี้
เล่นไม่เก่งนะผม บอกไว้ก่อนเพราะสอนไว้ผมเล่นไม่เก่งครับ
เพราะอุตสาหกรรมทองแดง และมีเมืองบิลลิงส์
โอ้ผมทำไมไม่อัดในคอม
มีประชากรมากกว่าหนึ่งแสนคน
เพราะว่า กูล็อกเอ้ยทูไม่ใช่
เติบโตเริ่มต้นจากจุดศูนย์กลางทางรถไฟในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ตั้งจุดกลางทางรถไฟแปซิฟิกเหนือเซตเลกบิลลิงส์
โอ้ยเหี้ยคุย เล็งที่หัวอ้าว
ตามแผน
แย่งกูอีกสัตว์
นี้ เป็นเมืองแห่งเดียวในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับสวนสัตว์ จากธุรกิจการค้าเติบโตอย่างมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เมื่อ
ไปกับผมนะเกมนี้ไปอะ
จากนั้น ด้วยความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และตลอดยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทำให้เมืองแทบแต่จะอัตราการเติบโต
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
ร้อยละหกสิบหก
ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่งนะผม
แก๊สเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ธุรกิจน้ำมันในมอนทา
เรื่องนี้บอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าผมเล่นไม่เก่งแน่นอน
เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของกิจกรรมบนสนาม
อันนี้ไม่เติมมันมาอยู่แล้ว ไอสัตว์ไม่มี
เขาแคบเมืองริมฝั่งแม่น้ำเยลโลสโตน
ไอ้กล้วยเอ้ย
ของการก่อตัวของหินที่น่าทึ่งรู้จักในนาม
กูเห็นแล้ว
ของปอมปี
ขอบคุณที่เอา
บันไดไม้อยู่
หมอกพางให้กู
ภูเขาหินทราย
เยสได้หนึ่งคิว
นำพาผู้มาเยือน
ลุกไว้ลุกไว้อ่าไอสัตว์
หินที่ซึ่งมีหลักฐาน
กล้วยหลี
เพียงหนึ่งเดียวของเส้นทางประวัติศาสตร์ของหิมะ โครงการลุยส์คลาร์กยูเนียนคลาร์ก ปีนขึ้นไปที่จุดนี้ด้วยความยาก
กล้วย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 
ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยหก บนแผ่นหิน
ไอ้ชี้แจ็คพอแตกแจ็คพอแตกแจ็คพอแตก
เพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกชายของ
reload ครับผม reload
คนไร้เดียงสา
อ่ะสัตว์ปิว
คลาร์ก
double kill
พื้นที่ในการเดิน
มีคนมาผมเออไอ้เหี้ย
ที่อื่น
มาไอ้เหี้ยมึง snipe แบบนี้ snipe แบบนี้ชอบชอบ snipe แบบนี้ชอบ
เชื่อกันว่า รอยสลัก
ปืนปืนมาจังหวะนี้นะจุดนี้ ไอ้เหี้ยลี่
มอนทานาแรงบันดาลใจ
เหี้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ โดนเลยฮะ
ปัจจุบันนี้ ผู้ ภาพยนตร์
รัวๆรัวๆนะจุดนี้
เขา Kimmyy
เยี่ยมมา
ใต้ของฟาลคอน
ทีมแดงนำนะ
ภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ไอสัตว์ ทีมแดงนำนะไอสัตว์
ม้า ที่ได้มาพบ
ทีมแดงนำนะไอสัตว์ ไม่ตายไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วย หน้า headshot เลยสัตว์
ที่ขึ้นแท่น
อุ้ย
ฟ้าอันไกลโพ้นราว
มีแพนด้ามาแพนดี้ใช่ไหม
มอนทานา เป็นสถานที่แห่งธรรมชาติ
มีแพนด้ามาแพนดี้ครับผม นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้โอเคนะใครชอบกดไลค์ชอบกดเลยถ้าชอบมากก็ subscribe กันนะผมถึงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเอออย่าลืมแชร์เพื่อนคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผมบ๊ายบายครับ